ติดตามความเคลื่อนไหวในต่างประเทศกับคุณสุทธิดาเกตวิทย์นะคะภายหลังจากที่ทางการจีนออกมาประท้วงที่สหรัฐลงโทษบริษัทเดินเรือของจีนแต่มันมีที่มาที่ไปเหมือนกันคุณสุทธิดาคะ
ใช่ค่ะก็เป็นประเด็นเรื่องที่ทางสหรัฐกล่าวหานะคะว่าบริษัทเดินเรือ
ค่ะ
2แห่งของจีนเนี่ยไปทำการค้าขายกับเกาหลีเหนือในช่วงที่สหรัฐนั้นยังคงคว่ำบาตรเกาหลีเหนืออยู่นะคะ
ติดตามท่าทีของจีนต่อประเด็นนี้นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดูความเคลื่อนไหวต่างประเทศกันนะคะเรื่องของเกาหลีเหนือกับสหรัฐการประชุมสุดยอดครั้งที่2ก็ดูเหมือนว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จล่าสุดก็มีประเด็นต่อเนื่องมาด้วยนะคะจากกรณีที่ทางการจีนต้องออกมายื่นหนังสือประท้วงสหรัฐอเมริกานะคะหลังจากที่สหรัฐได้ลงโทษบริษัทเดินเรือของจีน2แห่งด้วยกันซึ่งสหรัฐอ้างว่าบริษัทดังกล่าวนั้นไปทำธุรกิจกับเกาหลีเหนือค่ะทางโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนก็เลยแถลงที่กรุงปักกิ่งนะคะว่าจริงๆแล้วจีนปฏิบัติตามมติทุกอย่างของสหประชาชาติขอคัดค้านอย่างยิ่งต่อการที่ประเทศใดจะใช้มาตรการลงโทษแต่เพียงฝ่ายเดียวและขยายเขตอำนาจศาลด้วยการนำกฎหมายในประเทศตนเองมาใช้กับบุคคลหรือนิติบุคคลของจีนซึ่งหากบุคคลหรือนิติบุคคลจีนถูกตัดสินว่าละเมิดมาตรการคว่ำบาตรจีนเองก็จะจัดการตามระเบียบและกฎหมายซึ่งจีนก็เลยได้ยื่นหนังสือประท้วงต่อสหรัฐไปแล้วในเรื่องนี้และขอให้สหรัฐยุติการกระทำที่ผิดพลาดทันทีเพื่อไม่ให้กระทบต่อความร่วมมือทวิภาคีในเรื่องอื่นๆค่ะส่วนกระทรวงการคลังของสหรัฐก็ประกาศเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นในสหรัฐเพิ่มชื่อบริษัทเดินเรือ2แห่งของจีนไว้ในรายชื่อบริษัทที่ถูกลงโทษประกอบไปด้วยบริษัทเดินเรือสากลต้าเหลียนไห่โปอินเตอร์เนชั่นแนลเฟรทเพราะขนส่งสินค้าจากเมืองต้าเหลียนของจีนไปเกาหลีเหนือให้แก่เบกซอยบริษัทส่งออกโลหะและถ่านหินของเกาหลีเหนือและบริษัทขนส่งสากลเหลียวหนิงตานซิงเพราะช่วยเจ้าหน้าที่เกาหลีเหนือในยุโรปจัดซื้อสินค้าให้แก่รัฐบาลเกาหลีเหนือทั้งสองบริษัทนั้นมีสำนักงานอยู่ในจีนค่ะโดยภายใต้มาตรการลงโทษนี้ห้ามบริษัทสหรัฐไปทำธุรกิจกับทั้งสองบริษัทในขณะที่ทรัพย์สินของทั้งสองบริษัทในสหรัฐก็จะถูกอายัดไว้ด้วยนอกจากนั้นกระทรวงการคลังสหรัฐยังออกคำแนะนำฉบับปรับปรุงซึ่งเป็นรายชื่อเรือ67 ลำที่พัวพันกับการถ่ายโอนน้ำมันเชื้อเพลิงกลั่นแล้วให้กับเรือบรรทุกน้ำมันของเกาหลีเหนือหรือเป็นเรือที่เชื่อว่าจะส่งออกถ่านหินไปยังเกาหลีเหนือสำหรับสหรัฐก็ประกาศมาตรการลงโทษดังกล่าว 3 สัปดาห์หลังจากการประชุมสุดยอดครั้งที่ 2 ระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐและนายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือที่เวียดนามที่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่หลายๆฝ่ายคาดหมายเอาไว้ค่ะ
One of the great photographers out there.
ต่อเนื่องกับความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเกาหลีใต้ด้วยนะคะล่าสุดมีรายงานว่าเกาหลีเหนือได้ปิดสำนักงานติดต่อประสานงานกับเกาหลีใต้เพื่อเป็นการตอบโต้สหรัฐนะคะโดยนายชุนแฮซุงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงรวมชาติของเกาหลีใต้แถลงในวันนี้ค่ะว่าเกาหลีเหนือปิดทำการสำนักงานติดต่อประสานงานกับเกาหลีใต้โดยเจ้าหน้าที่ของเกาหลีเหนือถอนตัวออกมาทั้งหมดแล้วการเคลื่อนไหวดังกล่าวถือว่าเป็นการก้าวถอยหลังครั้งใหญ่นะคะเพราะว่าเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เพิ่งจะฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเป็นลำดับเมื่อไม่นานมานี้จนกระทั่งเกาหลีเหนือได้เปิดสำนักงานติดต่อประสานงานที่เมืองแกซองซึ่งเป็นเมืองพรมแดนของเกาหลีเหนือติดกับเกาหลีใต้เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วเจ้าหน้าที่เกาหลีเหนือก็ได้แจ้งการตัดสินใจปิดสำนักงานก่อนหน้าการเจรจาประจำสัปดาห์ระหว่างกันโดยอ้างคำสั่งจากเบื้องบนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงรวมชาติของเกาหลีใต้กล่าวค่ะว่ารู้สึกเสียใจต่อการตัดสินใจของเกาหลีเหนือในครั้งนี้พร้อมกับเรียกร้องให้กลับมาเปิดสำนักงานติดต่อประสานงานอีกครั้งโดยเร็วการปิดสำนักงานติดต่อประสานงานของเกาหลีเหนือมีขึ้นหลังจากที่สหรัฐประกาศคว่ำบาตรโครงการพัฒนาอาวุธของรัฐบาลเปียงยางซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวครั้งแรกของสหรัฐนับตั้งแต่การประชุมสุดยอดทวิภาคีรอบ2ระหว่างทรัมป์กับคิมผู้นำของเกาหลีเหนือที่กรุงฮานอยของเวียดนามเมื่อเดือนที่แล้วแล้วก็ประสบความล้มเหลวเนื่องจากทั้งสองฝ่ายเกิดความขัดแย้งกันโดยทางฝั่งของเกาหลีเหนือขอให้สหรัฐผ่อนคลายการคว่ำบาตรแต่สหรัฐยืนกรานให้เกาหลีเหนือต้องล้มเลิกโครงการพัฒนาขีปนาวุธและอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดเสียก่อนจึงจะยอมทำตามที่เกาหลีเหนือเรียกร้องค่ะ ดูความเคลื่อนไหวหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐประกาศรับรองอธิปไตยของอิสราเอลเหนือที่ราบสูงโกลันกันนะคะซึ่งก็มีหลายฝ่ายที่ไม่พอใจในเรื่องนี้อย่างประเทศตุรกีค่ะผู้นำของตุรกีแสดงความไม่พอใจผู้นำสหรัฐอย่างยิ่งนะคะโดยประธานาธิบดีเรเจป ไทยิป เออร์โดวานก็ได้กล่าวในที่ประชุมขององค์การความร่วมมือแห่งอิสลามที่นครอิสตันบูลในวันนี้ว่าแถลงการของนายทรัมป์ที่ระบุว่าถึงเวลาแล้วที่ควรให้การยอมรับว่าอิสราเอลมีอธิปไตยเหนือเขตที่ราบสูงโกลันนับเป็นแถลงการที่ส่งผลให้ภูมิภาคตะวันออกกลางขยับเข้าใกล้สู่วิกฤตครั้งใหม่และการให้ความชอบธรรมทางกฎหมายแก่อิสราเอลที่ครองเขตที่ราบสูงโกลันเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้แถลงการของทรัมป์เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงนโยบายที่ดำเนินมาหลายทศวรรษของสหรัฐอย่างสิ้นเชิงนะคะโดยทรัมป์ระบุใน Twitter ว่าที่ราบสูงโกลันมีความสำคัญด้านยุทธศาสตร์และความมั่นคงอย่างยิ่งต่อประเทศอิสราเอลและเสถียรภาพในตะวันออกกลางการประกาศของทรัมป์ยังเท่ากับว่าเป็นการส่งเสริมนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลซึ่งตอนนี้กำลังรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเพื่อกลับมาบริหารประเทศอีกหนึ่งสมัย สำหรับอิสราเอลค่ะยึดที่ราบสูงโกลันจากซีเรียเมื่อปี 2510 แล้วก็ผนวกเป็นดินแดนของอิสราเอลในปี 2524 แต่นานาชาติไม่ได้ให้การยอมรับนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูกดดันให้สหรัฐรับรองอธิปไตยของอิสราเอลเหนือเขตที่ราบสูงโกลันแล้วก็หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาหารือในการประชุมกับทรัมป์ที่ทำเนียบขาวครั้งแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2560 โดยเตือนนะคะว่าอิหร่านซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของอิสราเอลกำลังใช้ซีเรียเป็นฐานที่มั่นทางทหารและการประกาศของผู้นำสหรัฐในครั้งนี้ก็เลยทำให้นายกรัฐมนตรีอิสราเอลกล่าวขอบคุณทรัมป์ผ่านทาง Twitter นะคะว่าเป็นการกระทำที่กล้าหาญค่ะ
Golan.
และติดตามดูประเด็นการขยายผลสืบสวนสอบสวนเรื่องของการแอบถ่ายตามสถานที่ต่างๆของเกาหลีใต้นะคะก็เป็นประเด็นเช้าต่อเนื่องมาจากบรรดาคนดังคนบันเทิงมาถึงบุคคลทั่วไปนะคะสำหรับกรณีที่มีการเปิดเผยต่อมาว่าเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีไซเบอร์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยออกมานะคะว่ามีชาย2คนถูกจับกุมแล้วก็อีก2คนอยู่ระหว่างการสอบสวนในคดีที่มีคนไปซ่อนกล้องภายในห้องพัก 42 ห้องในโรงแรมขนาดเล็กกว่า 30 แห่งใน 10 เมืองทั่วเกาหลีใต้กล้องนี้ก็จะถูกซ่อนอยู่ในกล่องทีวีดิจิตอลปลั๊กไฟติดผนังแล้วก็ที่แขวนไดร์เป่าผมเมื่อบันทึกแล้วผู้ที่ก่อเหตุก็จะนำไปลงเว็บไซต์เฉพาะกลุ่มที่ผู้สนใจจะต้องจ่ายเงินเพื่อชมคลิปเต็มค่ะโดยจะมีคลิปตัวอย่างให้ชมเรียกน้ำย่อย 30 วินาทีนอกจากนี้ก็ยังมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอบางคลิปผ่านทางสตรีมออนไลน์ด้วยเว็บไซต์นี้มีสมาชิกอยู่มากกว่า 4,000 คนมี 97 คนจะยอมจ่ายค่าธรรมเนียมรายเดือน 44.95 ดอลลาร์หรือประมาณ 1,400 บาทนะคะเพื่อชมคลิปแบบเต็มแล้วก็เข้าถึงบริการพิเศษอย่างเช่นรับชมสตรีมสดย้อนหลังบางรายการโดยในช่วงระหว่างปีก่อนนะคะช่วงเดือนพฤศจิกายนมาจนถึงมีนาคมปีนี้เว็บไซต์ดังกล่าวได้รายได้จากการเผยแพร่คลิปลับแล้วเนี่ยประมาณ 6,000 ดอลลาร์หรือเกือบ 200,000 บาทอย่างไรก็ตามไม่ได้มีข้อบ่งชี้นะคะว่าธุรกิจนี้มีการวางแผนอย่างซับซ้อนทั้งนี้เกาหลีใต้ค่ะมีรายงานปัญหาการซ่อนกล้องแล้วก็การถ่ายวิดีโอที่ผิดกฎหมายอย่างในปี 2560 เนี่ยมีมากกว่า 6,400 คดีเพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับ 2,400 คดีในปี 2555 แล้วก็เมื่อปีที่แล้วก็มีผู้หญิงหลายหมื่นคนร่วมกันประท้วงที่ถนนของกรุงโซลแล้วก็เมืองอื่นๆเรียกร้องให้สังคมเห็นความสำคัญของปัญหานี้ภายใต้สโลแกนที่ว่าชีวิตของฉันไม่ใช่หนังโป๊ของคุณขณะที่ทางการกรุงโซลก็จัดตั้งหน่วยพิเศษโดยให้เจ้าหน้าที่สืบสวนหญิงลงพื้นที่ไปตรวจสอบตามห้องน้ำสาธารณะมากกว่า 20,000 แห่งทั่วกรุงโซลเพื่อป้องกันการติดตั้งกล้องแอบถ่ายค่ะ นี่เป็นเพียงแค่อีกหนึ่งคดีเท่านั้นนะคะจะมีการขยายผลไปเรื่อยๆแน่นอนก็รอตรวจสอบดูแล้วกันนะคะ
ค่ะจะได้ไม่มีเหยื่อรายต่อๆไปนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณสุทธิดา
ค่ะขอบคุณค่ะทั้งหมดคือข่าวต่างประเทศในช่วงนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ท้ายเบรกนี้ไปดูเรื่องราวของรถจักรยานยนต์กับคนเมาหลายคนเห็นคลิปต่อไปนี้คุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะรถจักรยานยนต์แล่นมาแบบไร้คนขับโอ้ละพ่อนึกว่าผีหลอกกันไปโอ้โหแล่นไปไกลกว่า500 เมตรผ่านแยกไฟแดงไปซะด้วยเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสืบสาวราวเรื่องไม่ใช่ผีที่ไหนหลอกหรอกค่ะคนขับเนี่ยเมา แล้วไม่พอคุณผู้ชมเมาหลับหลับแล้วไงคะร่วงลงจากรถกลิ้งไปข้างทางแล้วแต่รถเนี่ยมันยังคงแล่นต่อเอาไปดูคลิปนี้กันหน่อย
พี่ อีปริก อ้าวอี
คือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องอันตราย แต่ซาวประกอบเนี่ยคุณผู้ชมเอาซะคนดูยิ้มไปเลยแล้วกันเป็นคลิปที่ผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าสุรติ้วยิ้มแฉ่งเขาเอามาโพสต์เอาไว้ความยาว 18 วินาทีค่ะเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุบริเวณหน้าร้าน Advice สาขาหล่มสักที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์คนขี่รถจักรยานยนต์รายหนึ่งเนี่ยขี่มาด้วยความเร็วปกติค่ะแต่ว่าไอ้คนขี่เนี่ยร่วงไปแล้วเพราะเมาแล้วก็หลับคารถไปเลยจากนั้นคนขับร่วงลงไปรถมันไม่หยุดสิคะคุณผู้ชมรถมันก็ไม่รู้ว่าเจ้าของมันเมามันก็ขับต่อไปปกติเลยเครื่องยนต์ยังคงทำงานปรากฏว่าโอ้โหหลายคนเห็นคลิปนี้ตกอกตกใจนี่มันอะไรรถวิ่งได้แบบไร้คนขับไม่ใช่รถจักรยานยนต์ขับขี่อัตโนมัตินะคะบ้านเรายังไม่มีคุณผู้ชมไม่ได้ทันสมัยขนาดนั้น ปรากฏว่ามันพุ่งตรงไปฝ่าสี่แยกไฟแดงไปคนที่อยู่แยกไฟแดงงุนงงเหลียวมองเลยรถจักรยานยนต์คันหนึ่งคุณผู้ชมเห็นไหมคะ สุดท้ายหลังเกิดเหตุเขาก็ไปสืบสาวที่มาที่ไปจนกระทั่งไปทราบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเจ้าของรถคันนี้เนี่ยเขา คือเขาเมาอ่ะแล้วเขาก็ร่วงลงไปหมดสติอยู่ข้างทางส่วนรถคันนี้จุดสิ้นสุดของมันคุณผู้ชมมันผ่านแยกไปแล้วปุ๊บ มันไปชนกับกองดินข้างทางเคราะห์ดีละค่ะที่ไม่มีใครได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้เจ้าของรถจักรยานยนต์พอไปดูที่ร่วงลงก็ทราบว่าบาดเจ็บเล็กน้อยพอได้สติก็ลุกขึ้นไปแล้วค่ะรถจักรยานยนต์หายไปไหนเอาก็ไปตามหากันหลังคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปปรากฏว่ายอดแชร์ตอนนี้มากกว่า 1,248 ครั้งแล้วชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์แล้วก็แสดงความเป็นห่วงอาการของเจ้าของรถจักรยานยนต์นะคะก็บอกว่าอยากจะให้มีสติในการขับขี่ให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเพราะมันไม่ใช่คุณคนเดียวมันอาจจะสร้างอันตรายให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนรายอื่นๆด้วยเอาเห็นด้วยนะคะ